หก Unseen Thailand เริ่มจากภูป่าเปาะ ฟูจิญี่ปุ่น เขาค้อ สวิตเซอร์แลนด์ ผาช่อ แกรนด์แคนยอน คลองสังเน่ เอเมซอน เกาะพยาม มัลดีฟส์ ปิดท้ายด้วยเขื่อนรัชประภา กุ้ยหลินเมืองไทย โดยแต่ละท้องที่แฝงไว้ซึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจที่แตกต่างกัน จนได้รับฉายาเดียวกันกับแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก แก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีสำหรับนักท่องเที่ยวผู้กระหายธรรมชาติ แต่ไม่สามารถเดินทางในสถานการณ์โควิดระบาดไปทั่วโลก ติดตามได้ใน หก Unseen Thailand ที่เที่ยวได้ฟิลวิวระดับโลกกันครับ หนึ่ง ภูป่าเปาะ ฟูจิเมืองไทย ภูป่าเปาะหรือที่นิยมเรียกอีกชื่อว่าฟูจิเมืองเลย ที่นักท่องเที่ยวนิยมขึ้นไปถ่ายรูปยอดของภูหอ ซึ่งเป็นภูเขาสูงปลายยอดตัดราบบนภู มีลักษณะคล้ายกับภูเขาไฟฟูจิยาม่าที่ประเทศญี่ปุ่น จึงเรียกกันว่าฟูจิเมืองเลย สำหรับภูป่าเปาะตั้งอยู่ที่บ้านผาหวาย หมู่ที่สาม ตำบลปวนพุ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยห่างจากอำเภอเมืองเลยประมาณ หกสิบเก้า กิโลเมตร มีสภาพภูมิอากาศหนาวเย็น สามารถมองเห็นทัศนียภาพภูเขาเมืองเลยได้เกือบทั้งหมด รวมทั้งยังมีจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกอีกด้วย ส่วนช่วงฤดูหนาวจะเห็นทะเลหมอกได้รอบ จึงได้ชื่อว่าพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศาเมืองเลย จุดสำคัญอยู่ที่จุดชมวิวภูหอ หรือเรียกว่าฟูจิเมืองเลย โดยมีความสูงวัดจากตีนภูเขาถึงจุดชมวิวได้ประมาณ สาม กิโลเมตร และในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็จะได้เห็นดอกบัวตองเหลืองอร่ามตลอด สอง เส้นทาง จุดชมวิวของภูป่าเปาะมีอยู่ สี่ จุด แต่ละจุดห่างกันประมาณ สองร้อย เมตร ประกอบด้วยจุดที่หนึ่ง เป็นจุดชมวิวของภูหอได้ใกล้ที่สุด มุมมองคล้ายภูเขาไฟฟูจิมาก จุดที่สอง ชมผานางนอน ที่มีลักษณะคล้ายกับผู้หญิงที่กำลังนอนอยู่ และอีกลูกมีลักษณะคล้ายกับผู้ชายกำลังนอนกอดพุงมองภูเขา จุดที่สาม ชมสวนหินผางาม รวมทั้งเป็นจุดพักรถก่อนเดินทางต่ออีก สองร้อยห้าสิบ เมตร ไปยังจุดที่สี่ เพื่อชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา และสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกในจุดเดียวกันได้ นอกจากนี้ยังสามารถมองเห็นอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ วนอุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสม อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี และถ้ำเอราวัณ อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพูได้อีกด้วย สอง เขาค้อ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย เขาค้อเป็นชื่อเรียกรวมของกลุ่มภูเขาน้อยใหญ่ที่ทอดตัวเรียงรายสลับกันในภาคเหนือตอนล่าง มีอากาศสดชื่นเย็นสบายตลอดทั้งปี อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส จึงได้ชื่อว่าเขาค้อเพชรบูรณ์ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย เขาค้อตั้งอยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นอำเภอที่อยู่บนภูเขา มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งที่น่าสนใจ เช่นเขาย่าเป็นที่ตั้งของพระตำหนักเขาค้อ มีความสูง หนึ่งพันสองร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ยอดเขาผาซ่อนแก้วมีความสูงมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย เมตร ส่วนยอดเขาค้อระดับความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตร เป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานผู้เสียสละ สภาพอากาศบนเขาค้อค่อนข้างเย็น และเย็นจัดในฤดูหนาว รวมทั้งมีทัศนียภาพที่สวยงาม เป็นแหล่งชมทะเลหมอกที่สวยงามมาก ชื่อเขาค้อเพราะป่าบริเวณนี้มีต้นค้อขึ้นอยู่มาก ซึ่งปกติต้นค้อจะขึ้นในพื้นที่ที่มีภูมิอากาศหนาวเย็น ขณะที่ป่าไม้ในแถบนี้เป็นป่าเต็งรัง หรือป่าไม้สลัดใบ ป่าสน และป่าดิบ รวมทั้งมีพันไม้ตระกูลปาล์ม ลักษณะคล้ายต้นตาล แต่ออกผลเป็นทลายคล้ายหมาก จุดเด่นของเขาค้อคือชมทะเลหมอกในฤดูฝนและฤดูหนาว ซึ่งอยู่บริเวณจุดชมวิวเหนืออ่างเก็บน้ำรัตนัย ใกล้กับสถานที่สำคัญทางราชการหลายแห่งในอำเภอเขาค้อ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เดิมเป็นพุทธธรรมสถานเล็กๆ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านทางแดง บนเชิงเขาผาซ่อนแก้ว เป็นวัดที่มีความสวยงามวิจิตรการตา เนื่องจากนำศิลปะหลายแขนงมาผนวกเข้ากับการก่อสร้างในเชิงพระพุทธศาสนา ทั้งยังเป็นจุดที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพรอบด้านได้ สามร้อยหกสิบ องศา กลายเป็นความสวยงามที่รวมเข้าไว้ด้วยกัน ทั้งทางธรรมและทางธรรมชาติ จนเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand ฐานอิทธิหรือพิพิธภัณฑ์อาวุธ อยู่เลยกิโลเมตรที่ ยี่สิบแปด ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเก้าหก ไปเล็กน้อย เป็นจุดหนึ่งที่เห็นทิวทัศน์สวยงาม และเคยเป็นฐานสำคัญทางยุทธศาสตร์ในอดีต ปัจจุบันจัดเป็นพิพิธภัณฑ์อาวุธ จะแสดงปืนใหญ่ ซากรถถัง และอาวุธที่ใช้สู้รบกันบนเขาค้อ อนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อ อยู่บนยอดเขาสูงสุดของเขาค้อ เลยฐานอิทธิไป หนึ่ง กิโลเมตร สร้างขึ้นเพื่อเทิดทูนวีรกรรมของพลเรือน ทหาร ตำรวจ ผู้พลีชีพสู้รบเพื่อปกป้องพื้นที่ในเขตรอยต่อ สาม จังหวัด คือพิษณุโลก เพชรบูรณ์ และเลย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งสร้างด้วยหินอ่อนเป็นรูปสามเหลี่ยม สูง ยี่สิบสี่ เมตร หมายถึงการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างพลเรือน ตำรวจ และทหาร นอกจากจะมีความสวยงามตามธรรมชาติแล้ว ยังเป็นสถานที่สำคัญอย่างยิ่งทางประวัติศาสตร์ของประเทศ เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ทางราชการใช้ในการต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในอดีต ก่อนที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แพ้พ่ายและสูญหายไปจากประเทศไทย สาม ผาช่อ แกรนด์แคนยอนเมืองไทย ผาช่อเป็นหน้าผาสูงชันที่เชื่อว่าเกิดจากการกัดเซาะของลมฝนมานานนับพันปี อีกทั้งยังเป็นชั้นหินดูสลับซับซ้อน เรียกว่า unseen สุดๆ จนได้รับสมญานามว่าแกรนด์แคนยอนเมืองไทย ผาช่อตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วาง อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหน้าผาสูงชันที่เชื่อว่าเกิดจากการกัดเซาะของลมมาเป็นตะกอนที่สะสมบริเวณขอบแอ่งและเชิงเขาของแนวเทือกเขาถนนธงชัยกลาง ตั้งแต่ปลายยุคทอเซรีหรือประมาณ ห้า ล้านปีก่อน โดยมีความสูงถึง สามสิบ เมตร กว้าง ร้อย เมตร ทั้งยังเป็นชั้นหินดูสลับซับซ้อน สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้พบเห็น ขณะเดียวกันสันนิษฐานว่าบริเวณนี้เคยเป็นเส้นทางไหลของแม่น้ำมาก่อน สังเกตได้จากก้อนกรวดก้อนหินที่มีลักษณะกลมมน คล้ายหินแม่น้ำที่กระจัดกระจายอยู่ตามเนื้อดินถือเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาอันน่าทึ่ง สี่ คลองสังเน่ เอมาซอนเมืองไทย คลองสังเน่เป็นผืนป่าเล็กๆที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ พืชพันธุ์แปลกๆที่ขึ้นอยู่ตามริมฝั่งคลองสังเน่ มองดูแล้วมีมนต์เสน่ห์น่าหลงไหล จึงตั้งฉายาว่าเป็น Little Amazon คลองสังเน่ตั้งอยู่ที่ตำบลบางนายศรี อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา เป็นคลองสายสั้นๆที่มีต้นน้ำมาจากเขาบางเต่า ก่อนจะไปสิ้นสุดที่แม่น้ำตะกั่วป่า จุดสำคัญอยู่ที่การล่องเรือชมความสมบูรณ์ของธรรมชาติ ที่นี่มีต้นไทรโบราณอายุนับร้อยปี แผ่กิ่งก้านงดงามอยู่ริมคลอง บางช่วงก็ห้อยระย้าตรงหน้า เหมือนม่านอุโมงค์ต้นไทรให้ล่องนั่งเรือผ่านไป ถือเป็นภาพแปลกตา รวมทั้งมีต้นไม้น้ำชนิดอื่นๆอีกจำนวนมาก เช่นต้นตีนเป็ดน้ำนอกจากนี้ยังมีนกเงือก สัตว์สงวนหายากที่มากินลูกไทร นกกระสา และนกอีกหลากหลายชนิดที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ รวมงูเขียว งูปล่องทอง งูเหลือมที่นอนขอดอยู่บนต้นไม้ เสมือนหลุดเข้าไปในป่าแอมะซอน ห้า เกาะพยาม มัลดีฟส์เมืองไทย เกาะพยามระนองเป็นแหล่งทะเลใส ฟ้าสวย บรรยากาศโดยรอบสดชื่น จนได้ชื่อว่ามัลดีฟส์เมืองไทย เกาะพยามตั้งอยู่ที่ฝั่งทะเลอันดามัน ที่ตำบลเกาะพยาม อำเภอเมือง จังหวัดระนอง เป็นเกาะใหญ่หนึ่งในสองเกาะของทะเลระนอง โดยอีกเกาะคือเกาะช้างที่มีขนาดใหญ่สุดของระนอง ส่วนที่ได้ชื่อว่าเป็นมัลดีฟส์เมืองไทย เพราะบรรยากาศโดยรวมสดชื่น น้ำทะเลที่ใส หาดขาวพร้อมที่พักสวยเป็นวิลล่ายื่นออกมาในทะเลคล้ายกับที่มัลดีฟส์ หก เขื่อนรัชประภา กุ้ยหลินเมืองไทย เขื่อนรัชประภาหรือกุ้ยหลินเมืองไทย ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาสก เป็นพื้นน้ำจืดกว้างใหญ่ที่มีบรรยากาศโดยรอบสวยงาม มีเขาสามเกลอตั้งอยู่กลางน้ำ มองดูเสมือนกุ้ยหลินของประเทศจีน จนได้รับการขนานนามว่าเป็นกุ้ยหลินเมืองไทย เขื่อนรัชประภาสร้างขึ้นตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สี่ เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำและพลังงานไฟฟ้า ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก่อสร้างเสร็จวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ สร้างปิดกั้นลำน้ำคลองแสงที่บ้านเชี่ยวหลาน เขื่อนรัชประภาเดิมเรียกว่าเขื่อนเชี่ยวหลาน เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งที่สองของภาคใต้ เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า พระราชทานนามให้ใหม่ว่าเขื่อนรัชประภา แปลว่าแสงสว่างแห่งราชอาณาจักร เขื่อนรัชประภาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีทัศนียภาพงดงาม สงบร่มรื่น และมียอดเขาหินปูนที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาจำนวนมาก ทำให้ดูงดงามยิ่งขึ้น นอกจากนี้บริเวณรอบยังมีน้ำตกหลายจุดให้เที่ยวชม ประกอบด้วยน้ำตกแม่ยายที่อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตร เป็นน้ำตกแห่งเดียวภายในอุทยานแห่งชาติที่รถยนต์สามารถเข้าถึง มีลักษณะเป็นน้ำตกชั้นเดียว สูงประมาณ สามสิบ เมตร ช่วงหน้าฝนน้ำจะเต็มหน้าผาที่สูงชัน กระจัดกระจายแตกฟองขาว ดูสวยสดงดงาม น้ำตกวิ่งหินตั้งอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตร เป็นน้ำตกขนาดเล็ก สูงประมาณ สิบห้า เมตร มีจุดชมวิวที่เรียกว่าน้ำตกบางวิ่งหิน เป็นจุดที่มองแล้วดูสวยงาม อีกทั้งมีที่สำหรับเล่นน้ำพร้อมกันได้ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย คน เรียกว่าวังยาว เป็นวังที่ยาวและกว้าง ตั้งน้ำอยู่ห่างจากน้ำตกวิ่งหินประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร และอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติประมาณ หก กิโลเมตร ตั้งน้ำมีลักษณะเป็นภูเขาที่ถูกน้ำกัดเซาะจนขาดออกจากกัน ทำให้กลายเป็นหน้าผาที่หันหน้าเข้าหากัน มีลำคลองไหลสกไหลลอดผ่านบริเวณเบื้องล่าง เป็นวังน้ำที่ลึกมากและมีปลาชุกชุม น้ำตกทานสวรรค์อยู่ห่างจากตั้งน้ำประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร และอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติประมาณ หก กิโลเมตร น้ำตกทานสวรรค์เป็นน้ำตกที่เกิดจากลำห้วยบางพลูจืด ไหลลงสู่คลองศก น้ำตกไหลลงมาจากหน้าผาชันพุ่งโค้งแบบรุ้งกินน้ำ เป็นน้ำตกที่งดงามมากแห่งหนึ่ง น้ำตกโตนกรอยตั้งอยู่ห่างจากตั้งน้ำประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร และอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติประมาณ เจ็ด กิโลเมตร เป็นน้ำตกที่เกิดจากคลองศก มีความสวยงาม ลักษณะเป็นน้ำตกชั้นเดียว ดิ่งลงมาจากหน้าผาสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร มีน้ำไหลแรงตลอดทั้งปี และบนชั้นน้ำตกมีลานหินสำหรับพักผ่อน น้ำตกโตนไทรตั้งอยู่ห่างจากน้ำตกโตนกรอยประมาณ สอง กิโลเมตร และอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขื่อนเชี่ยวหลานประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร เป็นน้ำตกที่มีความงดงามในลำคลองศก โดยรวมแล้วจะเห็นได้ว่าเมืองไทยก็มีสถานที่สวยเทียบเคียงต่างประเทศให้ได้ชมจำนวนมาก โดยไม่ต้องเดินทางไปเสี่ยงกับโควิดเลยครับ